ทนาย เจอครับ ครับผู้เสียหายครับ พูดง่ายเขาก็เป็นเจ้าของบริษัทคนหนึ่งครับแล้วก็เป็นคนจังหวัดพัทลุงฮะก็มาร้องเรียนผมฮะ ขอความเป็นธรรมที่กองปราบปรามครับเดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยเล่าคร่าวๆว่าเรื่องราวเนี่ยเป็นยังไงฮะเกิดที่ ทำงานหรือที่บริษัทนะบอกนักข่าวเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
พูดเลยครับ
ก็คือทำงาน
ดังๆฮะ
ค่ะทำงานอยู่ด้วยกันค่ะ แต่ทีนี้อยู่ๆเขาก็มาไล่ออกจากเอ่อไม่ให้เข้าไปทำงานแล้วก็ เอ่อ บอกว่าข่มขู่บอกว่าเอ่อ เราก็ไปแจ้งความแล้วไปแจ้งความเรื่องที่เขาไล่ออกจาก เอ่อที่เราเข้าไปทำงานไม่ได้ แล้วทีนี้เราก็ไปแจ้งความแต่ว่าคดีไม่คืบหน้าเขาบอกว่าเขามีผู้หลักผู้ใหญ่มีแบ็คมีทนายมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแล้วเขาข่มขู่ว่าถ้าเกิดว่าเราไปขอความช่วยเหลือใครคนนั้นก็จะเดือดร้อน อ่าค่ะก็ทำให้เรามีความหวาดกลัวมากตอนนี้ อยู่ไม่ได้เพราะว่าเป็นผู้หญิงคนเดียวขับรถไปไหนมาไหนก็ลำบากตอนเนี้ยเครียดมากค่ะ
ขู่ว่ายังไงรู้จักกับทนายกับนายตำรวจเหรอ
เขารู้จักทนายดังตำรวจผู้ใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วยังไงครับ
ครับ
คดีไม่คืบหน้าเลยค่ะตั้งแต่
แล้ว
ไล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่
เดือนกุมภาแล้ว
แล้วข้างในมีทรัพย์สินอะไรไหมมีทรัพย์สิน
เนี่ย
ข้างในมีตั้งทรัพย์ทรัพย์สินส่วนตัว
อะไรของส่วนตัวไหม
เอางี้พี่พี่เป็นทนายใช่ไหม
ทนาย เป็นทนายบริษัท
จะให้ผู้เสียหายเล่าก่อนหรือว่าพี่ทนายจะเล่าเลยเอางี้
เล่าเลย
อ่าเล่าเลยก็ได้
อ่าให้ทนายเล่ามา
จะได้รู้เรื่องเลยเออ
เอามา เอามาเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ทนายพูดมาเลยว่า
พูดว่าเรื่องราวเป็นไงอ่ะ
ข้อมูลมันเป็นยังไงคดีเนี้ย
ครับ
เรื่องคดีนี้อ่ะอ่ะพูดเลยครับอ่ะ
อ่าคือคือคือคดีคดีคดีนี้นะครับ
อ่ะ
อ่าน้องน้องผู้เสียหายเนี่ย
มองกล้อง
เขาเขาเป็นเขาได้ทำงานอยู่ในตึกนะครับเสร็จแล้วเนี่ย อ่าผู้ผู้เป็นหุ้นส่วนนะคือกรรมการอีกท่านหนึ่งเนี่ยอีกคนหนึ่งเนี่ย เขาไม่ให้เข้าไปทำงานนะครับ แล้วในตึกเนี่ยมีทรัพย์สินนะครับทรัพย์สินเนี่ยประมาณ สามถึงสี่สิบ รายการ
เดี๋ยวขอทราบสถานภาพเขาก่อน
นะครับซึ่งเป็นทรัพย์สินส่วนตัว นะครับ
เขาเป็นพนักงานหรือเป็นเจ้าของหรือเป็น
จะเป็นเจ้าของ
เป็นเป็นเจ้าของบริษัทด้วย
อะไร เป็นเจ้าของบริษัทแล้วทำไมมาถูกไล่ถูกไล่ออกจากจากจากที่ทำงานได้ยังไง
นี่ครับ
เป็นเจ้าของบริษัทเนี่ย
อ่า
ฮะ
ที่ที่เขาที่เขาไม่ให้ไม่ให้เข้าไปเนี่ยไอ้นี้เนี่ย อ่าเป็นเพราะว่า ผลประโยชน์อะไรหรือเปล่านะครับไอ้นี้
ก็ก็นั่นน่ะดิคือเป็นเจ้าของบริษัทเนี่ยแล้วคุณถูกไล่ออกมาได้ยังไง
นะครับ อ่า
อืม
ค่ะ
สถานะคุณของคุณน่ะที่จริงคือคุณเป็นอะไรต้องบอกตรงๆ
อ๋อเป็น
เพราะคนดูทางบ้านเขาก็สงสัยอย่างเงี้ยเออ
เป็นเป็นผู้ถือหุ้นและเป็นกรรมการอยู่ด้วย
อืม
ค่ะ
นะครับเป็นผู้ถือหุ้นและเป็นกรรมการอยู่ด้วย
อืม
เป็นผู้ถือหุ้นเป็นกรรมการในบริษัทนี้
ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทรัพย์สินในในของของของผู้เสียหายเนี่ยนะครับ มันเป็นทรัพย์สินส่วนตัว
เอางี้เอาเรื่องสถานะก่อนเรื่องทรัพย์สินน่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเข้าใจเปล่าว่าเขามีสิทธิ์ไหมในใน
นะครับ อ่าครับผม
อืมอยากจะ
ในในบริษัทเนี้ย
ครับเอาเอาไม่ไป
รู้ชื่อบริษัทเหมือนชื่อบ้าน
กรรมการเนี่ย
ให้ให้ให้เขาอธิบายดีกว่าให้เขาอธิบายดีกว่าให้เขาอธิบาย
ถือหุ้นหรือเปล่าถืออะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะเป็นเป็น
เออ
อืม
กรรมการ ที่บอก
แล้วทำไมถูกออกมาได้ง่ายๆคือเขาผลักคุณออกหรือยังไง
เออเหมือนเหมือนเหมือนเจ้าของบ้านอ่ะเรา
อ่า
กรรมการมีมีหุ้นกี่คนอย่างนี้ของคุณอ่ะบริษัทคุณอ่ะ
ต้องมีเราต้องมีเจ้าของโฉนด
อ่าบริษัทมีกรรมการสองท่านค่ะ
สองท่านคุณกับใคร
อ่า อ่ากับ
คู่กรณีป่ะ
คู่กรณีค่ะ
อ่า เพราะนั่นคือมันเป็นเรื่องระหว่างระหว่างไอ้ไอ้หุ้นสองสองสองหุ้นนี้ใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะ
คุณขัดแย้งอะไรกัน
ค่ะ ก็ เขาอยากให้เรา โอนหุ้นให้เขาค่ะ
เออ
อ่า แล้วเขาก็ ถึงจะเข้าไปเอาทรัพย์สินหรืออะไรเข้าไปที่นั่นได้
ลงลงลงหุ้นกันคนละครึ่งครึ่งมา
ห้าสิบ เขาสี่เก้า
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบ แล้วเขาสี่เก้า แล้วก็พี่สาวเขาหนึ่งค่ะ
เขาสี่เก้าเขาน้อยกว่าแต่แต่แต่เขาไล่คุณออกได้ด้วย
เขาน้อยกว่าค่ะ ค่ะ
อ่ะอ่ะต่อแล้วไงต่อ
ต่อครับเล่าต่อเลยฮะดังๆ
ค่ะ แล้วเขาก็ไล่ออก เอ่อ เพื่อที่ถ้าเกิดว่าเราจะอยากได้ทรัพย์สินนั้น เราก็ต้องเซ็นโอนหุ้นให้เขา
ยกหุ้นทั้งหมดให้เขาเออแล้วเรายกไหม
ค่ะ ยังไม่ได้ยกค่ะ
ยังไม่ได้ยก
ค่ะ
แล้วไงเขาเขาผ่านผ่านไล่คุณออกเลยได้ยังไงอ่ะ ทางนี้คุณถือห้าห้าสิบหรือห้าสิบเอ็ด
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบแล้วเขาสี่เก้าเลขหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของของ
พี่สาวเขาแต่เสียชีวิตไปแล้ว
พี่สาว อ่า
ค่ะ
แล้วแล้วโอนให้เขาไหมตกทอดให้เขาไปอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ยังค่ะยัง
ยังไม่ยังยังไม่ได้ เขาก็ถือน้อยกว่าคุณอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่เสียงเขาใหญ่กว่าคุณ
<chuckles> ค่ะ
เออ เอางี้ลึกๆแล้วมีอะไรกันบ้างสองคนเนี่ยระหว่างคุณกับอีกคู่กรณีเนี่ย
ก็เป็น
มีความสัมพันธ์กันใช่ไหม
เป็นใช่ค่ะ
เออ แล้วมันเกิดเรื่องอะไรกันทะเลาะหึงหวงไหมหรือยังไง
อืม ก็ ไม่ ไม่ ไม่ได้ทะเลาะกันค่ะ
เอาประกอบธุรกิจกันมานานเท่าไหร่แล้วเนี่ย
สิบ ปีค่ะ
สิบปีทำอะไร
ค่ะ ทำบริษัททัวร์ค่ะ
ทัวร์อยู่ที่ต่างจังหวัดใช่ไหม
ทัวร์เป็นทัวร์พาลูกค้าไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ
ต่างประเทศ
ค่ะ
แต่ว่าออฟฟิศเนี่ยที่บริษัทที่คุณถูกยึดไปเนี่ย ถูกไล่ออกมาเนี่ยอยู่ที่ไหนจังหวัด
ค่ะ อยู่ที่บางใหญ่ค่ะ
บางใหญ่นนทบุรีเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วแจ้งความท้องที่
ไปแจ้งความแล้วค่ะ
สภ. บางใหญ่
ตั้งแต่ เดือนกุมภาแล้วค่ะ แต่คดีไม่คืบหน้าเลยจนถึงวันนี้
อ่า คุณคุณแจ้งอะไรบ้างนอกจากลงประจำวันด้วยหลักฐาน
ข้อหาอะไร ข้อหาอะไรฮะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้พี่พูด
ส่วนส่วน
จำไม่ได้เหรอคนแจ้งอ่ะ
ครับ
เป็นข้อหาหน่วงเหนี่ยวค่ะ
ตรงเนี้ยกักขัง
ค่ะ
กักขังตรงแนว
ค่ะ
อ่าแล้วไงต่อ
พูดเลยครับ
ข้อหาเดียวเหรอ
เอ่อ ทรัพย์สินเสียหายด้วยค่ะ
ทรัพย์สินอ่าโอเคคราวนี้ถึงทรัพย์สินแล้วมีอะไร
ไม่ไม่น้องต้องต้องพูดเขาจะได้รู้เลยฮะพูดเอาดังๆพูดเอาอืม
คือคือในในส่วนของไปที่แจ้งความร้องทุกข์ไว้นะครับ
ครับ
มีอ่า มีในส่วนของทรัพย์สินส่วนตัวที่ที่ ที่ที่เป็นของผู้เสียหายเนี่ย
เป็นอะไรโน้ตบุ๊ก
นะครับ มีมีประมาณสามสิบรายการ
มีอะไรเช่นเอาราคาที่สูงๆอ่ะบอกมา
นะครับ มีก็มีโน้ตบุ๊กอย่างนี้นะครับเครื่องใช้ส่วนตัวที่ที่ใช้ในการเช่นเสื้อผ้าเนี่ยที่ใช้ในการไลฟ์สดใช่ไหมครับ
อ่า
แล้วก็โทรศัพท์กระเป๋ารองเท้าซึ่งเป็นของแบรนด์เนม
อ่า ทรัพย์สินส่วนตัวอ่า
มีมีราคาค่อนข้างสูงนะครับ
ซึ่งมีมูลค่ามูลค่า
ค่ะ
ก็
รวมทรัพย์สินราคา
ครับก็ได้ไปแจ้งความร้องทุกข์ไปแล้วเพิ่มเพิ่มเติมนะครับ
ราคาเท่าไหร่
ก็มา
รวมแล้วทรัพย์สิน
รวมมูลค่าก็เกือบเกือบล้านนะครับ
ล้านบาทอ่ะโอเค
เกือบล้านนะครับ ครับผมก็ไปร้องทุกข์ไว้ที่สภ.ไหนสภ.
บางใหญ่
สภ.บางใหญ่
ใหญ่แจ้งความดำเนินคดีกับใครบ้างครับคู่กรณีป่ะ
ใช่ค่ะ คู่กรณี
อ่า แล้วล่าสุดไปตามคดีที่บางใหญ่
ค่ะ
เมื่อไหร่ ไปติดตามคดีอ่ะ
เอ่อ
สอบถามตำรวจร้อยเวรเจ้าของคดีอ่ะเมื่อไหร่
วันที่สิบ
สิบห้า
สิบห้าค่ะ
สิบห้าพฤษภาที่ผ่านมาตำรวจว่าไงร้อยเวร
ค่ะ ค่ะ
ร้อยเวรเจ้าของคดีเขาว่าไง
ก็ คดี ยังไงนะพี่
ก็เรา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 ไปแจ้งความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ
ที่เราบอกว่าไม่มีความคืบหน้าเออ ครับ
แต่ว่าทางจากการสอบ จากการสอบถามนะครับ ได้มีการออกหมายเรียกไปแล้วนะครับออกหมายเรียกไปประมาณหนึ่งครั้งเลยนะ
ค่ะ
นะครับ
กี่ครั้งละ
หนึ่งหนึ่งครั้งแล้วนะครับ
หนึ่งครั้งอ่า
แล้วก็ในส่วนของ ที่เราไปแจ้งเพิ่มเติมเนี่ยนะครับคือค่าเสียหายที่มันเพิ่มเติมของที่หายไปเพิ่มเติม
ก็แจ้งเพิ่มมีทรัพย์สินอ่า
นะครับ ไอ้นี้เดี๋ยวทางตำรวจก็อาจจะนัดอีกครั้งหนึ่งในการสอบสอบสอบปากคำนะ
สอบผู้เสียหายผู้แจ้งผู้แจ้งอ่า
นะครับสอบผู้เสียหายเพิ่มเติม นะครับ
แล้วหมายเรียกเนี่ยเรียกเรียกคู่กรณีมาเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
ไอ้นี้รายละเอียดรายละเอียดยังไม่ทราบแต่ว่ามีการมีการออกหมายเรียกไปแล้ว
ครั้งแรกเนี่ย เขาเรียกไปตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไม่รู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ทราบเลย
ไม่ไม่ทราบไม่ทราบครับ
เสร็จแล้วคุณมาบอกว่าคดีไม่คืบเนี่ยมันไม่คืบตรงไหนอ้าวอธิบายดิ
มันตั้งแต่เดือนกุมภาเลยค่ะ
ก็อ้าวก็นี่ก็มีออกหมายเรียกอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
นี่นี่
มันไม่คืบยังไงอ่ะ
หมายเรียกแต่ไม่มาครับหมายเรียกก็คือทางผู้ต้องหายังไม่มาครับแต่ว่าทาง
ฮะ ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาเขาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองอะไรเขามีอยู่ไม่ใช่เหรอขั้นตอนอ่ะ
จะมีการออกหมาย อ่า ครับครับ ก็ครั้งครั้งที่สองไม่แน่ใจว่าออกแล้วหรือยังแต่ว่าคดีค่อนข้างจะล่าช้าครับล่าช้ามาก
ค่ะ
ความรู้สึกของเราใช่ไหม
อ่าความล่าช้าล่าช้า
ความรู้สึกตั้งแต่เดือนกุมภาใช่ไหม
ตั้งแต่เดือนกุมภาแล้วครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตอนที่ไปสอบถามเขา จะพูดประมาณว่า
เออ ว่า
เอาครับพูดดังๆครับอ่ะพูดเลยฮะ
คือ คือคดีประมาณเนี้ยก็ มันคดีเยอะงานเยอะค่ะ
เออ
อ่า คดีมันไม่ได้ใหญ่ค่ะ
มันไม่ถูกใจเราเราอยากให้เร็วเร่งรัดคดีให้มันเร็วกว่านี้เลยต้องมาร้องจ่าคิงใช่ไหม
คือยิ่ง
หรือไง
ยิ่งมันนานขึ้นความเสียหายก็มากขึ้นค่ะ
เอ้ามันมีอะไรเพิ่มขึ้นอ่ะเสียหายเพิ่ม
อ่าอย่างตอนเนี้ยเขาเปิดบริษัทใหม่
เปิดบริษัทใหม่
เขาไล่เราออกจากบริษัทเก่าใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เปิดบริษัทใหม่
ครับ
นั่งทำงานอยู่ตรงนั้น
ครับ
เขามีรายได้ทุกวันแต่เรา
ที่เดิมที่เดิมเขาเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ที่เดิมกับบริษัทเก่าเลย
บริษัทเก่าเขาทำไงเขาเขายุบหรือเขาทำไงเขายกเลิก
เขาบริษัทเก่าไม่ได้ยุบไม่ได้อะไรค่ะ
เออไปไปจดใหม่
อ่า ก็แต่เขาจดใหม่
จดเป็นบริษัทใหม่ในในในนามเขาคนเดียวเป็นเป็นเป็นผู้ผู้บริหาร
แล้วก็ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
คนเดียว
ค่ะ ทุกวันนี้เขาก็นั่งทำงานอยู่ตรงนั้น ในขณะที่เรา เข้าไปทำงานไม่ได้ เขาไม่ให้เข้าไปทำงาน
อ่า
แล้วก็กีดขวางกัด
อ่า
อะไรนะ กีดกันขัดขวางทุกอย่าง
โอเค
ค่ะ
อ่าพี่ทนายมีอะไรเพิ่มเติม
ครับก็ในส่วนในส่วนในส่วนของคดีนะครับก็
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ ครับอืมอืม
อยู่ระหว่างการการเร่งรัดทางพนักงานสอบสวนอยู่ นะครับก็ ทางทางพนักงานสอบสวนเนี่ยอาจจะอาจจะเรียกเข้าไปให้ให้ปากคำเพิ่มเติม
อืม
นะครับเพราะตอนนี้ก็อยู่ระหว่างคดีนะครับระหว่างคดี
ก็อยู่ระหว่าง
ครับ
เอ่อสอบสวนใช่ไหม
ระหว่างสอบสวนครับผม
ออกหมายเรียกอีกฝ่ายหนึ่งมาสอบ
ครับ
ก็ก็ก็ทราบแล้วแล้วตกตกลงแล้วทำไมจะต้องมาร้องกองปราบอะไรที่นี่อีกอ่ะ
คดีค่อนข้างล่าช้าครับล่าช้าแล้วก็
แล้วคิดว่ามาร้องกองปราบแล้วมันจะช่วยได้ไหมเนี่ย
ทรัพย์สินเนี่ยทรัพย์สินที่ทาง
เออ
ที่ทางฝั่งนู้นนะครับที่เป็นของส่วนตัวเนี่ยนะครับเขาไม่ให้ยอมให้เข้าไป
อืม
เออ
นะครับแล้วก็เป็นทรัพย์สินที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันด้วย นะครับแล้วก็ทางพนักงานสอบสวนก็ค่อนข้างค่อนข้างจะทำงานล่าช้านิดหนึ่งนะครับก็เลยมามาร้อง
มันมันมันจากที่ไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้กักขังหน่วงเหนี่ยวแล้วทีนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องทรัพย์สินมันเป็นมันเป็นอีกอีกกรรมหนึ่งว่า
ครับ ทรัพย์สินด้วย อ่าอีกเรื่องหนึ่ง
ต่างต่างกรรมใช่ไหม
นะครับ ครับผมอีกเรื่องหนึ่งครับ
เออ
ไอ้นี้ก็ต้องดูว่ามันเป็นการ อ่ายักยอกหรือว่าลักทรัพย์หรือไม่อันนี้เดี๋ยวต้องต้องต้องดู
เราจะไปกล่าวหาเพิ่มเติมยัง
แจ้งแล้วครับไปแจ้งเพิ่มเติมแล้ว
เออ อ่า
ครับแจ้งเพิ่มเติมครับ
อ่ะ จากคิงสรุปไปเรื่อง
ครับเอาอย่างนี้ก็เดี๋ยวพาน้อง
จะเอาไง
น้องอาร์มหรืออ่าทนายเข้าพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบก็ให้ทางกองปราบดูว่าคดีล่าช้าอย่างผู้เสียหายมาร้องหรือไม่ครับ
มีหลักฐานหรือมีอะไรที่อยากจะให้ดูอะไรบ้างไหม
มีหลักฐานมีใบไหม
ครับมี
ที่ว่าใบแจ้งความใบอะไรอยู่ไหนฮะ
อันนี้มีหมายแจ้งความนี่ครับ
ที่ดูแล้วเหมือนว่าที่เราได้เปรียบเขาบ้างอ่ะ
ที่เรา
นี่ครับ
เพราะไม่งั้นก็ดูแล้วแบบก็มันมันก็
อืม
ครับ
เป็นคุณถือห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ให้เขา
ครับผม
อืม
ยึดไป
ก็นี่ครับก็
เนี่ย ถือห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันไม่มีชื่อใช่ไหมตอนแรกอ่ะ
แต่แต่
เอาไง
ก็เขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าของตึก เราไม่สามารถเข้าไปทำงานตรงนั้นได้ แล้ว ด้วยความที่โน้ตบุ๊กหายคอมพิวเตอร์
แล้วเขาไล่คุณนะแล้วคุณที่อัดคลิปมาเนี่ย
อัดคลิปมาค่ะ
อัดคลิปมาเนี่ยเห็นแล้วทีนี้พอดูแล้วเนี่ยมันเหมือนคุณเป็นพนักงานคนหนึ่งอ่ะ
ค่ะ <laughs> ใช่
ใช่ไหม แล้วก็ยังฝืนเข้าไปทำงานเขาก็ไล่แล้วคุณคุณก็ ถูกเปล่า
ค่ะ ตอนนี้ก็เลยมาร้อง ไม่มีใครช่วยเหลือได้แล้วค่ะ
ทำไมอ่ะไม่มีใครช่วยเหลือได้
ประเด็นนะประเด็นนะเราอยากจะรู้ที่นักข่าวเขาถาม
ก็มีทนายอยู่อ่ะทนายช่วยอะไรไม่ได้เลยเหรอ
มันเป็นชื่ออะ ตอนที่มาหากินอ่ะ
ไม่จริงๆแล้วเขาเป็นเขาเป็นกรรมการแล้วก็ผู้ถือหุ้นนะครับ
อืม
แต่ว่าเขาก็ทำงานอยู่ในบริษัท
ก็นี่ไงกรรมการถือห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทำไมเขาเพราะชื่อมันเป็นชื่อของใครอ่ะ
เออ ชื่อเจ้าของตึกอ่ะ
ทำไมสิทธิ์สิทธิ์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันน่าจะมากกว่าไม่ใช่เหรอ
สิทธิ์น่ะ อืม
ครับก็เป็นชื่อร่วมกัน
เออ เออ
อำนาจอำนาจกรรมการก็เป็นอำนาจร่วมกัน
มีใบไหม ร่วมกันใบอยู่ไหนฮะ
มีมีหนังสือมีมีหนังสือรับรองนี่ครับ
ไหนฮะใบ
เอ๊ะอย่างเงี้ยมันน่ามันน่าจะไปฟ้องศาลเองได้เลยนะ
ครับผม
เออทำไมต้องมาผ่านพนักงานสอบสวนเออผมก็ไม่เข้าใจ
เนี่ยครับกรรมการ
มัวแต่รอให้พนักงานสอบสวนส่งคดีอย่างเงี้ยส่งฟ้องอย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อ
ทำไมทำไมไม่เอาขึ้นขึ้นสู่ชั้นศาลเองเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้นี่เราไปร้องทุกข์เพราะว่าเขาเขาอ่าเขา
อำนาจศาลมัน ในเรื่องกักขังหน่วงเหนี่ยวแต่ทีเนี้ย
อ่าครับผมไม่ได้ให้เข้าไป
สิทธิ์ของเขามันสูงกว่าไม่ใช่เหรอเขาห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ ผมก็สับสนอยู่ว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์เขาสี่สิบสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตกลงเนี่ยสิทธิ์ของเขามีจริงป่ะที่คุณคุณว่าเขาเขาเป็นเจ้าของ เขาเป็นเจ้าของจริงๆเปล่า หรือว่าลงหุ้นแบบลง
คือเดิมคือคือเดิมเนี่ยนะครับเขาก็ทำงานอยู่ปกติ นะครับจู่ๆแล้วเนี่ยเขา ทางกรรมการอีกท่านหนึ่งเขาก็ไม่ให้เข้าไปข้างในนั่นหมายความว่า
นี่คนดูทางบ้านเขาก็งงสับสนทำไมห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วทำไมถูกไล่ออกจากบริษัทได้ถ้าเป็นเจ้าของบริษัทร่วมอ่ะเออ
ครับผม
ใช่ไหมมันเกิดจากอะไรอ่ะ
ก็ถือ อ่าก็ถือไม่ถ้าดูอำนาจกรรมการแล้วนะครับกรรมการเนี่ยมีอำนาจกรรมการหนึ่งคนลงลายมือชื่อ
คุณมีอะไรกันเปล่าเออ ครับ
เท่ากับว่าสองคนเนี่ยมีอำนาจเท่ากัน นะครับเท่ากันครับ
เท่ากัน สี่สิบเก้าอ๋อ
อำนาจอำนาจเหมือนกัน
อำนาจเท่ากัน
อำนาจอ๋อเท่ากันนี่
อำนาจเหมือนกัน
ก็เสียงเท่ากันโอเค
เท่ากันครับ
เสียงเท่ากัน
ส่วนการถือหุ้นเนี่ยมันก็อีกเรื่อง
อ่าแล้ว
ใช่ค่ะ
หนึ่งนะครับ
เอาถ้าเอาถ้าถ้าเอาเสียงเท่ากันแล้วทำไมคุณสู้เขาไม่ได้ทำไมทำไมยอมให้
เป็นเพราะอะไร
ก็เนี่ย
เขาไล่ออกมา
ค่ะคือ
อ่าเป็นเพราะอะไร
ที่มาร้องทุกข์ก็เพราะอย่างนี้
คือด้วย
ทำไมยอมเขาไล่ออกมาง่ายๆ
ด้วยระหว่างนั้น ระหว่างนั้นก็คือต้องไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลค่ะ ผ่าตัด แล้วทีนี้เขาอะรู้ว่ากำหนดการเราผ่าตัดเป็นยังไง แล้วคนที่ผ่าตัดเนี่ยไม่สามารถจะดำเนินการได้ได้อย่างรวดเร็ว อ่าทีนี้
เจ็บป่วยไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ
ไปรักษาตัว
ค่ะ
เขาก็เลยใช้จังหวะตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขนาดวันที่ไปแจ้งความยังมอบอำนาจให้น้องไปแจ้งความแทนเลย เพราะว่าเราต้องรีบทำเหมือนกัน แต่ว่าตัวเราอะมาไม่ได้
ครับ อืม
อ่า ค่ะ
ก็ใช้ใช้ช่วงโอกาสที่เราไม่สามารถที่จะมาต่อต่อสู้ตามสิทธิ์ของเราได้
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ก็มีระยะในการพักฟื้นมันก็เลยกลายเป็นว่า
ฟังขึ้นฟังขึ้นฟังขึ้น
<laughs> อืม
ปากจริงปะ
ก็ ก็พาไปนะพบพนักงานสอบสวนต่อไปให้
พาไป
เอา
เร่งรัดคดีนะ
โอเคครับขอให้โชคดีครับ
ที่ นะไปเดี๋ยวพาพ่อพบตำรวจ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
สภ อะไรนะบางใหญ่หน้าคลองหนึ่งนะกรุงเทพกรุงเทพนะ กรุงเทพป่ะ เราจะเรียนเซตภาพ ก็คุยตามที่เมื่อกี้ที่คือหมายความว่าอ๋อ น้องทนายเขา